ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมีโอกาสได้เข้ามาที่สวนก็เลยมาถ่ายอัปเดตงานที่สวนให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น บ้านสวนนะครับ ส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ก็ถ่ายเผื่อให้ทุกท่านได้รับชมว่าเป็นไอเดียนะครับ เป็น หลังคา เมทัลชีทนะครับปลูกด้วย พียูโฟม ท้องลายไม้สีอ่อนนะครับ ที่ผมได้ทำการให้ช่างได้ติดตั้งไว้นะครับ แล้วก็ได้พ่นสีเป็นสี ขาวนะครับ ที่ใต้ท้องเป็นสีขาว แล้วก็ตัว แปเป็นสีขาวส่วนเสานะครับ ผมใช้เป็นเสาไม้สักนะครับ ก็ยังไม่ได้ทาสี ถ้าทาสียังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อเป็นไอเดียในการทำ ส่วนตัวแปกับตัวหลังคาท้องหลังคานะครับ ผมใช้วิธีการให้ช่างนะครับ เชื่อม โดยไม่ต้องมีรอยยกนะครับ ไม่ต้องมีช่องว่างยกให้เสมอไปเลยนะครับ เพื่อป้องกัน นกหรืออะไรเข้ามาอยู่ แล้วก็ทำเป็นแปคู่นะครับสำหรับงาน ไฟนะครับ ครับวันนี้ก็ มีโอกาสเข้ามาที่สวนก็เลยมาถ่าย อัปเดตงานตัวบ้านสวนให้ทุกท่านได้รับชมครับ ก็ยังไง ถ้าเสร็จแล้วหรือมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อท่านใด จะเอาไปเป็นไอเดียก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ